มาต่อเลยเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เกิดขึ้นที่โรงแรมอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เราย้าย location นะ ลงใต้ครับ ไปที่เกาะสมุย ผ่านมาเมื่อสัก ประมาณกลางปีที่แล้ว กับเรื่องนี้ของคุณเจมส์ครับ อย่าหลับนะ สวัสดีครับเจมส์
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เจมส์ได้ยินเสียงพี่ตั้นชัดไหม
ค่อนข้างชัดครับแต่สะท้อน
เอามาว่ากันเรื่องนี้ก่อนนะ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจมส์เองที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเกาะสมุย งั้นเรามาเริ่มเรื่องกัน อย่าหลับนะเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็คือว่า ตัวผมเนี่ยได้ไปประจำที่โรงแรมแห่งหนึ่งขอไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับ
ครับ
โรงแรมที่เนี่ยมันยังไม่เปิดตัวหรอกครับเพราะว่ามันตอนนั้นช่วงนั้นมันติดโควิดอยู่
คือเป็นโรงแรมใหม่เลยอย่างเงี้ยหรอ
เป็นโรงแรมที่เคยเปิดมาแล้วครับเปิดมานานมากแล้วด้วย
อืม ครับ อืม
ก็คือว่าตัวผมเองเนี่ยก็คือเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับโรงแรมเนี้ยมามากพอดูเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่า โรงแรมเนี้ยมันค่อนข้างมีประวัติอยู่ ทั้งฝรั่งฆ่าตัวตายทั้งสารพัดเลยพี่
อืม
แล้วผมก็ไปประจำอยู่ที่นั่น ช่วง <coughs> เดี๋ยวขออธิบายเรื่อง บริเวณโรงแรมก่อนนะครับ
เอาไม่ต้องละเอียดมากนะเดี๋ยวมันจะรู้ว่าเป็นโรงแรมไหน
ครับครับ
อืม
ก็ข้างหน้าโรงแรมเนี่ยเข้าไปอ่ะก็คือว่าโรงแรมเนี่ยมันอยู่บนเขา
ครับ
เข้าไปในโรงแรมเนี่ยมันสะท้อนอีกแล้วพี่
อ๋อเราเล่าได้ไหมถ้าเล่าได้ก็ลองเล่าไปเรื่อยๆอ่า
ครับผมได้ครับได้
ครับ
ก็คือว่าโรงแรมเนี่ยมันอยู่บนเขาพอเข้าหน้าโรงแรมแล้วเนี่ย ฝั่งขวามือจะเป็น ศาลพระพรหมกับศาลตายาย
อืม
แล้วก็เดินเข้าตัวโรงแรมเลยมันจะเป็น ตัวห้องโถง ก็คือว่าโรงแรมเนี่ยมันจะเป็นตึกเดียวเลยเป็นชั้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 นขึ้นไป
ครับ
เป็นตึกคล้ายๆคอนโดครับ
เออไม่ต้องบอกนะกี่ชั้นเออ ครับ
ครับผมมัน ก็คือว่าไอพอตรงผ่านห้องโถงเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ มันสามารถมองวิวลงไปได้ว่าเป็น วิวบนเขาอะสามารถมองวิวเห็นทะเลได้ครับ
อืม
ผมเนี่ยก็คือว่านั่งเฝ้าเวรที่ห้องโถงนั่งอยู่ตรงล็อบบี้ ช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มอ่ะพี่ประมาณ
ครับ
5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยแหละอยู่ระยะเวลานี้เนี่ยแหละก็คือว่าตัวผมเนี่ยมันรู้สึกง่วง รู้สึกง่วงแบบ สลึมสลือจะหลับอ่ะ พอผม เริ่มเคลิ้มๆมันก็จะมีเสียงข้างๆหูผมว่า อย่าเพิ่งหลับ
เสียงพูดมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่เสียงปกติเลยเป็นปกติเลย
เดี๋ยวนะเจมส์ตอนนี้สัญญาณขาดเจมส์ทำอะไรอยู่เปล่า
ข้างๆ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
สัญญาณมันขาดขาดให้หาย
สัญญาณขาดเนาะผมได้ยินพี่ชัดเจนเลยนะ
เมื่อกี้ตอนที่เจมส์พูดเนี่ยมันสัญญาณมันหาย ฮัลโหลได้ยินพี่ชัดนะ
ตอน
นี่ชัดแล้วชัดแล้วเมื่อกี้บอกว่าเราได้ยินเสียงพูดว่าอย่าหลับนะ
ชัดเจนครับ ใช่ครับอย่าเพิ่งหลับนะ
เออเสียงมัน เสียงมันเป็นยังไงมันลอยมาหรือมันก้องอยู่ในหูเรา
เสียงมันเหมือนว่าเหมือนมีคนเอาปากมาพูดข้างๆหูอะพี่เบาๆแต่ได้ยินแบบเป็นเสียงคนเลยนะไม่เหมือนแบบเสียงพวก
อ๋อเหมือนกระซิบ
เฉยๆเอื่อยๆนะ
อืมก็เสียงพูดปกติ
ก็คือว่า ครับผมเป็นเสียงพูดคนปกติเนี่ย
ครับ อืม
ประมาณว่าอย่าเพิ่งหลับนะ ผมก็สะดุ้งแหละตื่นขึ้นมาก็มองซ้ายมองขวาพอคิดดูดีอ้าว เราอยู่คนเดียวนี่หว่าพนักงานโรงแรมก็กลับหมดแล้ว ผมก็เออ ไอ้คิดแล้วแหละว่าโรงแรมเนี้ย มันมีอะไรเยอะแยะแหละ
อืม
ก็ผมก็เลยเขียนรายงานอะไรต่ออะไรนั่งดูโทรศัพท์ไป สักช่วง ตีหนึ่งกว่าๆที่ ผมก็สลึมสลืออีกรอบหนึ่ง ตาเคลิ้มๆตาเคลิ้มๆเหมือนจะหลับ มันก็ได้ยินไอเสียงมันก็มาอีก ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
เสียงมันก็มาอีก อย่าเพิ่งหลับนะทีเนี้ยพี่ผมก็ลืมตาขึ้นไปดูตรงสระว่ายน้ำอ่ะก็คือว่ามันจะเป็นระเบียงอ่ะ
อืม
มันจะเป็นระเบียงของห้องอ่ะที่มันเป็นชั้นๆขึ้นมา
อืมอืม
พอเห็นภาพไหมพี่
ครับ
มันจะเป็นระเบียงของห้องอ่ะก็คือว่าตรงระเบียงเนี่ยมันเป็นกรงเหล็ก มันเป็นกรงเหล็ก กันตกอ่ะ
ครับ
ผมเห็นที่ไอ้เงามันเป็นเงาหนึ่งอ่ะ ห้อยหัวลงมา
หืม
เงาอ่ะเอาแบบคล้ายๆเหมือนคนเอาขาเกี่ยวอ่ะเอาขาเกี่ยวเหล็กอ่ะแล้วก็ห้อยหัวลงมา
อ่า เออคือทิ้งตัวลงมานอกระเบียงเอาหัวลงเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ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 
ผมก็หันไปมอง ผมก็เฮ้ยตกใจแล้วผมก็ไอตอนนั้นแบบ ตามันสลึมสลืออยู่อ่ะ ก็เลยคิดว่าตาฝาดพอหันไปมองอีกที มันก็ไม่เจออะไรแล้ว
ครับ
ผมก็เลยยกเก้าอี้เนี่ยไปนั่งกลางห้องโถงเลยทีนี้ ก็เลยคิดว่าเผื่อมีอะไรขึ้นมาจะได้วิ่งทันหรือว่าอะไรต่ออะไรทันประมาณนี้
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับ
โอเค ก็คือว่านั่งไปผมก็เล่นโทรศัพท์ไปเรื่อย มันก็เริ่มอีกอะพี่มันก็เริ่ม ไม่เมื่อยแล้วล้า คล้ายๆเหมือนแบบว่าคนง่วงอะพี่
เออนั่งนานๆไม่ได้ทำอะไรมันก็รู้สึกง่วงเนาะอืม
ใช่ครับ มันก็ จะหลับอย่างเดียวพอสลึมสลือ ทีนี้แหละพี่ มันมีเสียงมาอีกอะเสียงแบบลอยมากับลมเลยอะ บอก ไอประมาณว่า อย่าหลับนะ ผมก็หันไปมองไอ้ที่เดิมอะไอ้ที่ที่มันมีห้อยหัวลงมาพี่ทีเนี้ยแหละเห็นชัดเจนเลยพี่
อ๋อ
ก็คือว่าเป็น คล้ายๆเหมือนแบบว่า คนคล้ายๆเหมือนคนแก่หัวฟูๆอ่ะ หัวฟูๆอ่ะ
อ่า
เขาห้อยหัวลงมาแล้วทีเนี้ยพี่ เขาหันหัวมาหันหัวมาทั้งๆที่ห้อยๆอยู่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ผมไม่ได้หลับแล้วนะทีเนี้ยผมแบบ ตื่นเต็มตัวแล้วอ่ะ
โอ้ เออมันโอ้โหมันไม่ง่วงแล้วล่ะเจออย่างเงี้ยเออแล้วยังไง
<laughs> มัน หันไอพอหันเขาหันกลับมาพี่ ลูกตาเขาอ่ะเขาไม่มีลูกตาพี่มันเป็นดำๆแบบเหมือน
อืม
คนโดนควักลูกตาออกไปแล้วอ่ะ
เออตาโบ
แล้วก็ไอ้ตรงคางอ่ะพี่ตรงคางอ่ะมันหายไปอ่ะ
ฮะ
ตรงคางอ่ะตรงคางจนถึงคออ่ะ จนถึง จนถึงคอเสื้อมันไม่มีอ่ะแล้วมันแบบเป็นลิ้นอ่ะเป็นลิ้นห้อยออกมา
เอ้ยเออเออเออ
เออเห็นเป็นอย่างนั้นเลย เท่านั้นแหละพี่ผมก็วิ่งกระโดดวิ่งไปหน้าโรงแรมเลยพี่ วิ่งไปอยู่ตรงศาลพระพรหม แล้วผมก็นั่งนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมันก็มีเสียงไล่ตามหลังมาพี่ อย่าหลับนะ
พูดอย่างเงี้ยอย่าหลับนะ
อืม
อย่าหลับนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
ผมว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะพี่จะเข้าไปนั่งข้างในมันก็นะ
พูดคนลุก เออก็เลยนั่งอยู่ที่ศาลพระพรหม
โอ้พี่ ใช่ครับไปนั่งอยู่ตรงศาลพระพรหมอ่ะแล้วก็ ไหว้ศาลพระพรหมไหว้ตายไอ้ไหว้ศาลตายาย
อ่า
มัน <laughs> ทุกวันนี้เห็นภาพแล้วไอ้นึกถึงภาพนั้นแล้วยังขนลุกทั่วตัวเลยนะ
ไม่แล้วคือหลังจากนั้นยังไงก็คือไปนั่งอยู่ตรงนั้นจนเช้าเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามันไม่กล้าไปไหนแล้วอ่ะพี่
เออ ไม่แต่จากตรงศาลพระพรหมอ่ะคือมองไปไม่เห็นเหรอ
ก็คือว่าไอ้ มันเป็นศาลพระพรหมอ่ะพี่แล้วเราต้องเดินไปอีกหน่อยหนึ่งอ่ะถึงจะถึงทางเข้าอ่ะ
อ๋อคือมันเขาเรียกอะไรมันอยู่คนละมุมกันมันอาจจะหลบเหลี่ยมหลบอะไรอยู่ประมาณนี้
ใช่ครับมัน ใช่ครับมันอยู่คนละมุมกัน
เออแล้ว ไม่มีรปภคนอื่นเลยเหรอ
ไม่มีครับ ก็คือว่าจุดนั้นน่ะมันเป็นจุดเล็กไงพี่
อ๋อ
จุดเล็กอะก็คือว่าใช้รปภแค่หนึ่งคน
ไม่หมายถึงว่าในตัวโรงแรมเองเนี่ยมันมีรปภตรงจุดอื่นอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ ก็คือว่าลงตัวโรงแรมเนี่ยมันเป็น โรงแรมแค่ตัวตึกสูงๆอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ
มันมีแค่ตึกเดียวอ่ะพี่
ก็คือมีแค่รปภอยู่ข้างหน้าป้อมมาว่างั้นเถอะ
ป้อมก็ไม่มีด้วยพี่
เหรอ
ครับผม
เออทางเข้าก็ไม่มีป้อมรปภด้วย
ครับผมทางเข้าก็ไม่มีป้อมรปภ
ก็คือแค่อยู่ตรงหน้าตึก อ๋อก็คือแค่เฝ้าแค่ตรงหน้าตึก
ใช่ครับ
เออ
ก็ มันก็มีที่ให้นั่งตรงล็อบบี้อ่ะพี่
อ่านึกออกว่ามีเก้าอี้ให้นั่งมี
ล็อบบี้ที่ อ่า
เขาเรียกมีเคาน์เตอร์รปภให้ ประมาณนี้
เป็นเคาน์เตอร์ของพนักงานนั่นแหละแต่เขาให้รปภไปนั่งที่นั้น
อ๋อ แล้ว หลังจากวันนั้นทำไงอ่ะยังต้องเฝ้าอยู่อีกป่ะ
ผมก็ขอย้ายจุดแล้วพี่ เพราะว่า
ย้ายไปอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ไม่เคยเจอเต็มเต็มแบบนั้นไง
อ๋อ
ถามว่าเคยเจอแบบ แวบๆเคยเจอแบบไอ้ระยะไกลๆอย่างเงี้ยมาแบบ มีกลิ่นมีเสียงมาอย่างเงี้ยโอเคเคยเจอพวกนั้นยังไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่หรอกแต่มาเจอเต็มๆแบบนี้อะไม่ไหวเหมือนกัน
อืม เออ แล้วก่อนที่เราจะย้ายไปเนี่ยเราได้ถามไหมว่า มันคือวิญญาณใครหรือเคยมีใครทำอะไรที่นั่น
ก็เคยคุยกับเจ้าของโรงแรมอ่ะพี่
อืม
แกบอกว่า มันหลายไอ้นี่มากเลยอ่ะก็คือว่าเขารู้กันอยู่อ่ะ
หลายเหตุการณ์ อืม
ก็คือว่าเขารู้กันอยู่ว่าโรงแรมเนี้ยมันหลายคดีหลายอย่างมากเลยอะก็เลยไม่ทราบเลยว่าของคนไหน
อืม คือเอาง่ายๆว่า ผีมันเยอะจัด
ครับผม
ไม่รู้ว่าตัวไหนว่างั้น
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหอย่างนี้ก็ได้เว้ยเออ คือมัน คือมันก็ไม่รู้ว่าเออ
ก็คือว่าถึงขั้นที่ว่าเจ้าของโรงแรมเขาบอกมาอย่างนี้แล้วอะ
มัน เออเออเออ ก็คือหลังจากนั้นก็คือก็ย้ายไปแล้วหลังจากย้ายไปไปเจออะไรอีกไหม
ครับผม
ที่อื่นอ่ะ
โอ้มีอีกพี่เยอะแยะเลย
เออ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 งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้วันหลังลองโทรมาฝากเรื่องไว้อีกนะ เดี๋ยวเราจะลองพยายามทำเรื่องของสัญญาณเนี่ยให้ดีขึ้นครั้งหน้าจะได้คุยกัน
ได้ครับได้ได้
smooth ขึ้นนะ
ครับผม
ยังไงคืนนี้เป็นกำลังใจให้ในการทำงานนะอย่าหลับนะเจมส์นะอย่าหลับนะ
ครับผม คงจะไม่กล้าหลับแล้วล่ะพี่
เออโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม